นะคะก็เราก็เริ่มจากเด็กแรกเกิดเลยนะคะก็คือ Book Start ซึ่งนายกเนี่ยได้ทำมาแล้วนะคะซึ่งเราก็จะทำต่อๆไปนะคะ แล้วเราก็จะมีการปลูกฝังการรักการอ่านในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ก็ภาคีเครือข่ายนะคะก็จะเป็นกองทุนของสปสชผู้ปกครองรพสตแล้วก็หน่วยงานจากข้างนอกก็คือ We are Happy นะคะ ซึ่งกระบวนการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยเราก็จะมีการให้ผู้ปกครองนะคะยืมหนังสือนิทานกลับไปอ่านให้ลูกฟังที่บ้านนะคะซึ่งก็ ก็ได้ผลนะคะเด็กๆก็รักหนังสือนะคะและที่โรงเรียนเองคุณครูก็จะมีการ อ่านหนังสือนิทานให้เด็กฟังโดยให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่เราจะเล่านะคะ แล้วก็ แล้วก็ขอ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะก็มีการขอรับการสนับสนุนสื่อการสอนจากหน่วยงานอื่นๆนะคะ ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะได้รับ หนังสือร้อยแปดหนังสือดีนะคะจากหน่วยงาน We Are Happy นะคะซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากเลยค่ะสำหรับเด็กๆนะคะเด็กๆชอบค่ะหนังสือตัวใหญ่เล่มใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีการส่งเสริมการอ่านของเด็กในโรงเรียนนะคะ ภาคีเครือข่ายก็จะเป็นโรงเรียนครูผอนะคะผู้ปกครองกระบวนการนะคะเราก็มีการ เพิ่มทักษะในการอ่านนะคะก็คือเรามีการจัดอบรมให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่ง We Are Happy เนี่ยช่วยเราได้มากเลยค่ะเพราะว่าเขาจะมาส่งเสริมเรื่องการอ่านให้กับเรานะคะ มีการสนับสนุนหนังสือให้กับห้องสมุดของโรงเรียนนะคะ ค่ะแล้วก็ ชุมชนรักการอ่านนะคะภาคีเครือข่ายก็จะเป็นอบตผู้นำชุมชนประชาชน กระบวนการนะคะก็ จัดศูนย์การอ่านประจำหมู่บ้านนะคะ แต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะมีซุ้มประจำหมู่บ้านอยู่แล้วเราก็เอา ชั้นวางหนังสือเอาหนังสือไปให้เขาแล้วก็มีหนังสือพิมพ์เนี้ยค่ะให้ได้อ่านกัน ทุกหมู่บ้านนะคะ และก็มีการพัฒนาห้องสมุดชุมชนของอบต.หนองขามนะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนนายกท่านก็ได้ ขอหนังสือไปจากตาม โรงเรียนต่างๆหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ได้หนังสือมาเยอะค่ะมีภาคีเครือข่ายช่วยเยอะค่ะ ค่ะ ซึ่งงบประมาณนะคะ ของศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเราก็จะอยู่ในเราจะเริ่มทำกันใน ปีพศห้าเจ็ดนะคะ เทอมหน้าค่ะเทอมหน้าค่ะไปสิ้นสุดที่มีนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ส่วนของโรงเรียนก็เหมือนกับศูนย์เด็กเล็กค่ะ เพราะว่าเราเปิดศูนย์เด็กเล็กเปิดโรงเรียนพร้อมกันนะคะ เปิดภาคเรียนพร้อมกัน ส่วนในเรื่องของชุมชนรักการอ่านเนี่ย เราทำกันตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าไม่มีปิดเทอมนะคะ ค่ะ หนองขามก็มีเท่านี้ค่ะ ค่ะ